คำถาม ไหม หรือ หมวดคำกริยา ชุดคำศัพท์
စား
กิน
သောက်
ดื่ม
ကြိုက်
ชอบ
ရှိ
มี
ပြော
พูด
လာ
มา
သွား
ไป
ဖတ်
อ่าน
ရေး
เขียน
လုပ်
ทำ
လားသလား
ไหม
မလား
จะไหม
ပါ
คำแสดงความสุภาพ
တယ်
คำกำกับกริยาปิดท้ายประโยคที่เป็นอดีตหรือปัจจุบัน
မယ်
คำกำกับกริยาปิดท้ายประโยคที่เป็นอนาคต
မဘူး
คำปฏิเสธ ไม่
ရှင်
คุณ หญิงเป็นผู้เรียก
ခင်ဗျာ
คุณ ชายเป็นผู้เรียก
ရော
ล่ะ